วัสดี วันนี้เรามาอยู่กับบ้านโง่ๆงี่เง่ากับปุ๊บที่เพิ่งสร้างมาหนึ่งร้อยปี นี่ก็สามารถเสร็จแล้วเราก็จะมารีวิวกันนะครับผม เริ่มจากตรงแรกเลยที่เก็บของไม่มีอะไรมากเลย มันก็จะเป็นที่เก็บของของ ตามภาษาเด็กๆนะต่อไป แปลกๆใช้ได้ สมุดห้องสมุด ห้องสมุด ห้องสมุด วันนี้แฮกเกอร์ไม่สบายนะ เดี๋ยวก็ต้องมาทำอะไรวิดีโอต่อ ห้องครัว เราทำอาหารได้นี่ ตู้เย็นนี่อุตสาห์สั่งมาหนึ่งร้อยบาท คุ้มจริงๆโซนต่อไปก็จะเป็นนั่งเล่นนะ นี่เข้าทีวีได้ด้วย ห้องนอนนี้ก็จะเป็นเตียงนอนใครนอนตรงนี้หลอนมากเลย ตรงนี้ก็ อะไรไม่รู้นะ ตัวทำงานนั่นแหละ ตรงนี้ชอบมากเลยห้องน้ำเนี่ย เทียน แฮกเกอร์ยังไม่ค่อยสบายเลยขอนอนก่อน โอ้ นอนดีกว่า เออแฮกเกอร์ก็ตื่นขึ้นมาเลยก็ต้องเป็นสอนเด็กๆ อืม อืมเสียงอะไรหรือเปล่าฉัน เปิดแอร์ตึ๊บดำฮัลโหล วันนี้จะไปสวนกันในการห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนไม่รู้ไม่รู้ ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ เออห้าสิบล้านบาทเพราะผมไม่รู้จัก ไม่ใช่ห้าสิบล้านบาทนั่นนักเรียน ห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ๊ะไม่ใช่สิบ เอ๊ะครูก็งงนั่นแหละ ใครบอก ออบบี้ในด่านโรงเรียนโอ้ไม่ ครูติดเชื้อออบบี้ไปเร็วเหรอ ไม่ใช่ เกือบตาย โอ้ไม่มีสี จะตาย โอ้ my god เย้ โอเคก็จะไปคลิปเตอร์กับกับเกมรีวิวแต่นี้แหละฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็จะกันไปคลิปหน้าขอลาบ๊ายบายนี่คืออะไรเนี่ย โกรธ แมว